ที่นี่เผอิญผมจบเกี่ยวกับเรื่องศิลปะเรื่องไม่ว่าจะเป็น hair stylist makeup artist หรือว่าจะเป็นศิลปะในการวาดจัดสวนอะไรเนี่ยอยู่ในตัวผมคนเดียวได้เลยครับ
อ๋อครับครับ
สามารถได้เลยครับก็เอามาประยุกต์สามารถทำออกแบบได้หมด
ฮะ
ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้เลย
ครับ
นะ
อืม พูดง่ายๆว่าคุณจะต้องการแบบไหนได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับ
นะครับทีนี้อยากจะถามอีกนิดหนึ่งครับ คุณพ่อ การสืบสานวัฒนธรรม
ครับ
เพราะอาชีพนี้มันเหลือน้อยแล้ว
ครับ
ไปที่ไหนก็หาเห็นน้อยมาก
ครับ
แล้วมีใครสืบทอดอีกไหมครับ
ก็มี generation 2แล้วครับลูกสาวครับแล้วก็มีชาวบ้านที่อยู่ละแวกเนี่ยซึ่งเราสมัยก่อนเรามีคนงานเยอะครับแต่
ครับ
ก็ตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีเราก็เลยให้เขาไปหางานอย่างอื่นทำแล้วก็ทำปั้นตุ๊กตานี่เสริม
ครับ
แต่สมัยก่อนเนี่ยเราปั้นตุ๊กตาเป็นหลัก อย่างนี้เราปั้นตุ๊กตาเสริมเนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดีแล้วตุ๊กตาเนี่ยมันเป็นของชำร่วยเป็นของที่ไม่จำเป็น
ครับ
ตอนนี้คนจะใช้เงินก็ปากท้อง
ครับ
ตอนนี้เราก็เลย ส่งคนงานเราไปเข้าบริษัทเข้าโรงงานก่อนเดี๋ยวเศรษฐกิจดีเดี๋ยวก็ดึงกลับมาได้เพราะว่าเวลาปั้นเป็นเราก็จะปั้นไปตลอดชีวิตเลยเก่งตลอดชีวิต
ทีนี้ผมกลัวมันเลือนหายมันจะมีคนสืบทอดต่อเป็นกิจจลักษณะเหมือนคุณพ่อไหมล่ะ
โอ้บ้านดินทำมาเป็นหมื่นๆปีแล้วไม่หายแน่นอนครับ
อ๋อ
เพียงแต่ว่า นอกจากอนาคต จริงๆแล้วเนี่ยบ้านดินกับบ้านปูนบ้านไม้นะฮะหรือบ้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าลูกค้าเลือกเนี่ยลูกค้าจะเลือกไปนอนบ้านดินก่อนเพราะอะไรเพราะว่าบ้านดินเนี่ยเป็นบ้านที่ปลอดสารพิษเป็นบ้านดินที่ปรับหยินหยางในร่างกายเพราะว่าเข้าไปนอนบ้านดินอุณหภูมิจะอยู่26องศาทั้งปี
ครับ ครับ อืม
นะอีกอย่างหนึ่งผิวสัมผัสการมองการจับต้องอะไรที่เกี่ยวกับดินเนี่ยมันจะเย็น
ครับ
ลูกค้าที่เข้าไปสัมผัสลูกค้าที่เข้าไปอยู่เนี่ยจะรู้สึกสบายรู้สึกตื่นเต้นเพราะชีวิตทั้งชีวิตอยู่กับบ้านปูนบ้านไม้มาตลอดยังไม่เคยมีใครอยู่บ้านดิน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นโรงแรมรีสอร์ทที่ทำเกี่ยวกับบ้านดินเนี่ยจะประสบความสำเร็จลูกค้าเต็ม
คนจะชอบมากกว่า
คนชอบเลยครับ
ครับ ประโยชน์กับดินมันมีเยอะนะครับ
เยอะครับ
ทีนี้สำหรับ ที่ไปปั้น ไปทำตลาดอะไรต่างๆแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าคนจะมาเที่ยวมาอะไรก็มีที่เที่ยวใช่ไหม
ใช่ครับก็สามารถมาที่นี่ได้เลยมาเวิร์กช็อปมาสามารถมาเรียน มาปั้นตุ๊กตาแล้วเอากลับบ้านได้เลยแล้วก็เวิร์กช็อปมาเรียนทำบ้านดินได้เลย
ครับ ที่นี่นั่นเหรอฮะ
ที่นี่ได้เลยครับเราจะเปิดอบรม
ครับ มีค่าใช้จ่ายไหมครู
มีครับก็มีค่าใช้จ่ายตามมาตรฐานไม่กี่วันขึ้นอยู่กับว่าคอร์สหนึ่งจะอยู่2วัน3คืนหรือว่าอยู่2คืน3วัน
ครับ ครับ ครับ
หรือจะอยู่เป็นอาทิตย์หรือจะมาฝึกงานก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย
อันนี้รวม
รวมกินรวมที่พักรวมเลยครับ
ที่พักที่กินด้วยไหมฮะ อ๋อเรียบร้อยเลยทีเดียวเลยครับ
รวมเลยเพราะว่าที่นี่เรารวมเป็นชุมชนเล็กๆจะมีห้องพักประมาณ200 กว่าห้อง
ครับ
นะแต่ว่าไม่ใช่เป็นบ้านดินนะบ้านดินเรามี6ห้องเท่านั้นเองนะแต่ถ้าเกิดเป็นบ้านปูนเรามีประมาณ100กว่าห้อง
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นเครือข่ายของเรา
ฮะ
นักท่องเที่ยวจะมาเท่าไหร่ก็ได้เราก็ส่งไปห่างกันไม่กี่กิโล5 โล2โลโลนึงก็มีแล้วฮะที่นี่
ครับ ครับ